โอ้นี่น้ำลูกหมีช้างศึกชนกับขาวศุภราช ไอ้หูกางเดิมพันสองหมื่นสมุนออกหนึ่งล้าน ขาวกับดำนะเจ้าทีวีขาวกับดำ เสียงกลองครับ ทำการปล่อยวัว ตะวัวตะขอครับตะวัวตะขอ นี่ครับกลับถึงวัวแล้วครับวัววัวโอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูเดือดครับดูเดือดครับ ไอ้ดำวดครับ ไอ้ดำวด นี่ก็ปลักแล้ววดปลักแล้ววดแตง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 โอ้ย กาวเสยเป็นหนึ่งดอกกาวเสยเป็นหนึ่งดอกไอ้ดำวดไอ้ดำวดครับ นี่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  โอ้โห นี่ไอ้กาวไอ้กาววด ไอ้กาวไอ้กาวไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำ นี่นะ แต่ละรุ่นแต่ละวัวสนั่นหวั่นไหวตั้งสนามครับคู่นี้ครับ หนึ่งล้านกับสองหมื่น นี่นามลูกอ่าลูกหมีช้างศึกกับกับขาวศุภราชไอหูกาง เอาเลยครับคู่นี้มันแน่ครับมันแน่พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ เป็นคู่ที่หกกับคู่ที่หก ในรอบที่หนึ่ง นิ่งอยู่ครับนิ่งนิ่งนิ่งครับนิ่งนิ่ง นี่หวดกันนะครับหวดหวด นี่กาว ยอดยาวตั้งคู่ครับยอดยาวตั้งคู่ โอ้โหโอ้โห ยอดจัดกับกลางโอ้ยอดจัดครับ หวดกันดูไม่ทันเลยครับท่านผู้ชม ตีหัวดำหัวขาวหัวแตง ตีหัว หัวยอดสลับกันหัว นี่เกียร์นังกรุบกรุบกรุบโอ้ย ไม่แน่จริงไม่จนถึงล้านแล้วครับนี่ในหัวอีก เตะนี่นี่ นี่ นี่ขาวดันมา โอ้โอ้โอ้ เอาเลยครับเอาแล้วเอาแล้ว แล้วกับตลาดรุ่นตลาดวัวเริ่มส่งเสียงครับเริ่มส่งเสียง ดูเดือดครับดูเดือดครับคู่นี้ดูเดือด ปลายยอดครับปลายยอดปลายยอดปลายยอด กาวใจยอดเข้าไปกาวใจยอดเข้าไป ดัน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  นี่กาววัดยอดกาววัดยอด ดำดัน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 ไปดำดันดัน ตลาดรุ่นตลาดดัวครับตอนนี้ปั่นป่วนใหญ่แล้ว กาวดันกาว ดันมาดันมาดันมา แตงกาวแตงกาวแตงแตงนี่ดำหวดกลับดำหวดกลับดำหวดกลับโอ้ยขาวใสกกโอ้ยดำหวดกลับสองดอกอืม นี่กาว เอาแล้วครับท่านผู้ชม กาวดันดันดัน ไอ้ดำก็ไม่ใช่กาว กาวดันมา นี่ ดันไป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  อ่าปาไปในน้ำไปในหนองเอา ไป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  กรรมการปวพี่เลี้ยงถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย อวดยอดกาวอวดยอดกาวอวดยอด ปาปามาปามาปามา โยดจัดตั้งคู่โยดจัดตั้งคู่นี่ นี่กาวอวด กาวดันไปอีก กาวกาว นี่กาวอวดกาวอวดอีก กาวเตงกาวเตงดำสวยกลับมาดำสวยกลับมา นิ่งอยู่ครับนิ่งอยู่ครับตอนนี้ทุกสายตาจดจ้องอยู่ที่ขาวกับดำกลางสนามครับตอนนี้ ไม่จดจ้องแล้วไปจดจ้องที่ไหนอะ นิ่งครับนิ่งครับนิ่งครับ โกนี่น้ำลูกมีช้างศึกน้องเมฆไก่โกจอประดังสะเดาครับจอจางประดังสะเดาโกขาวสุภราช ไอหูกลางครับผู้ใหญ่บริษหมู่สองกวนมะพร้าวบรรลุงซุปเปอร์ครับ คนนี้เดิมพันสองหมื่นครับเสมอนอกหนึ่งล้านครับ รับรางวัลจากคุณสมใจเจ้าของโอเคบ้านหลักสิบ ตี กดไว้กดไว้ดำกดไว้ นี่ลูกหมีช้างศึกครับ นี่น้ำลูกหมีช้างศึกไอ้สีดำ เก้านาทีครับเก้านาทีกว่าๆครับเกือบสิบนาทีแล้ว ครับ <coughs> ดันดันกันอยู่ดันดันกันอยู่ นี่อวดยอดครับอวดยอดอวดยอด อวดยอดอวดยอด ดันดันไปดันไปดันไป การปล่อยพี่เลี้ยงออกห่างๆหน่อยครับห่างๆหน่อย ตีอวด อะไรครับตลาดรุ่นตลาดรัวเริ่มส่งเสียงครับเริ่มส่งเสียง ดำปลายยอดแย่ไว้ดำดัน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  เป็นบรรยากาศสดๆครับตอนนี้บรรยากาศสดๆจากสนามกีฬาชนโค บ้านยีใน จังหวัดพัทลุงครับวันนี้ครับชนกันสามวันครับที่นี่ วันนี้เป็นวันที่สามครับวันที่สาม กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันที่สี่พรุ่งนี้ทำการเปรียบวัวเปรียบโคครับที่สนามกีฬาชนโคบ้านยีในอย่างนี้นำวัวนำโคมาเปรียบกันได้ครับพรุ่งนี้ครับ ไปชนกันเดือนตุลาเดือนหน้าอีกสามวันครับ ตอนนี้สิบสี่นาทีกว่าๆครับสิบสี่นาทีกว่าๆ ชนกันสมศักดิ์ศรีครับคู่นี้ครับ สมราคาสม ค่าน้ำเงินของท่านครับที่มาดูในสนามวันนี้ครับ เอาแล้วครับกาว กาว อุ้ย คู่ก็ ใจเขายันกันอยู่ครับตอนนี้ยังนิ่งๆกับ การเคลื่อนไหวอะไรเล็กน้อยครับตอนนี้ครับ บรรยากาศสดๆครับ ดัน สิบเก้านาทีกับสิบเก้านาที อวดยอดอวดยอดอวดยอดดำอวดยอดดำอวดยอด ขาวดัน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  นี่ นี่ นี่นี่ โอ้ ดัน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 โอ้ คู่นี้ครับสุดยอดครับผมสมราคาคู่ล้านครับคู่นี้ครับชนกันสมราคาครับ โออามลูกหมีช้างศึกครับโคขาวศุภราชไอหูกาง หนึ่งล้านกับสองหมื่นครับคู่นี้ จากสนามกีฬาจุนโคบ้านยีในครับจังหวัดพัทลุง นำโดยนานโดยโกอังครับโกอัง คุณอรัญจิต ถาวรครับ สปอร์ตเคเบิลทีวีก็ขอขอบคุณในโอกาสนี้ด้วย ยี่สิบสองนาทีกับสี่สิบสี่วินาทีครับ วันนี้บรรยากาศทั้งสองอัฒจันทร์ทั้งสองฝั่งกับมิตรรักแฟนวัวในสนามครับ คลึกคลื้นคึกคักครับวันนี้ครับ วันที่ห้าครับวันที่ห้าเจอกันที่บ่อล้อครับเจอที่บ่อล้อ เป็นใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับห้าเจ็ดแปดกับห้าเจ็ดแปดโดยคุณอมรสุขมงคลครับ วันที่เก้าครับบ่อล้อเปรียบัวครับวันที่เก้ากันยาครับบ่อล้อเปรียบัวครั้งยิ่งใหญ่ครับ นิ่งครับนิ่งครับนิ่งนิ่งนิ่งครับวันนี้ครับ ท่านกำลังรับชมบรรยากาศสดๆครับจากสนามกีฬาชนโคบ้านยีในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับ คู่ที่เห็นนี่เป็นคู่พิเศษครับคู่พิเศษคู่นี้เดิมพันหนึ่งล้านกับสองหมื่น ระหว่างโคนินามลูกหมีช้างศึกน้องเมฆไข่โกชอประดังสงขลาครับ จนกับขาวสุภราชอ้ายหูกางผู้ใหญ่บุญฤทธิ์หมู่สองบ้านควน <coughs> มะพร้าวพัทลุงซุปเปอร์ครับ คู่นี้เดิมพันสองหมื่นสมนอกหนึ่งล้านครับเป็นคู่ที่หกครับในรอบที่หนึ่ง แต่ยังเสร็จจากคู่นี้ก็ยังมีคู่ล้านอีกคู่ครับแล้วก็ยังมีโคทั้งหมดอีก สามคู่ครับหลังจากคู่นี้ครับแล้วก็ เดี๋ยวพอจบจากคู่นี้ก็พักรับประทานอาหารสักยี่สิบนาทีครับเอาแล้วครับอ้าว เอาแล้ว จอดวิ่งเลยครับไอ้นินครับนินลูกหมีจางตึกกับเกียกหนึ่งไม้ครับเกียกหนึ่งไม้โอ้โห ตัดสินใจแล้วตัดสินใจอยู่นานครับ โอ้โหนึกจะวิ่งก็วิ่งเลยครับ ไม่มีอาการจะถอยเลยครับจะวิ่งก็วิ่งเลยครับ นี่น้ำลูกหมีช้างศึกน้องเมฆใกล้โกจอประดังสงขลาครับ วิ่งกับวิ่งพี่เลี้ยงไปเกียร์ครับในนาทีที่ยี่สิบห้ากว่ากว่าครับ ตัดสินใจวิ่งครับวิ่ง พี่เลี้ยงพยายามพี่เลี้ยงพยายามเข้าต่อไม่เข้าเข้าไม่เข้าขันน้ำจมแพ้ทันทีครับหนึ่งล้านกับสองหมื่นครับคู่นี้หนึ่งล้านกับสองหมื่น พี่เลี้ยงใจความพยายามครับพยายามครับเกี่ยวไม่ติดครับยังเกี่ยวไม่ติดครับ ไม่ให้เกี่ยวครับไม่ให้เกี่ยว ยอมครับยอมครับยอมเลยครับ โกขาวสุภราชไอ้หูกาง ผู้ใหญ่บุญฤทธิ์หมู่สองกวน มะพร้าวปัตตลุงซุปเปอร์ครับ <coughs> เป็นกว่าชนะครับพิชิตรางวัล เดิมพันสองหมื่น เสมอนอกหนึ่งล้านครับรับรางวัลจากคุณสมใจเจ้าของโอเคบ้านหลักสิบครับ